น้องๆมือใหม่ที่จะสอบราชการนะครับที่ยังไม่รู้ว่าวุฒิตัวเองเนี่ยสอบตำแหน่งไหนได้บ้างนะครับคุณเซฟคลิปนี้เก็บไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทำให้คุณทำทีละขั้นตอนนะอันดับแรกเนี่ยผมขออนุญาตทำความเข้าใจก่อนว่าวุฒิการศึกษาที่เราจบมาเนี่ยนะครับเราอย่าไปโฟกัสที่ชื่อปริญญาชื่อสาขาวิชาเอกนะครับให้เราโฟกัสตรงที่ ผลการรับรองของสำนักงานกพนะฮะผมจะมีเว็บหนึ่งเว็บนะครับให้เราเข้าไปดูนะฮะหน้าตาเป็นแบบนี้อันนี้เป็นเว็บในการเช็ควุฒิของสำนักงานกพว่าวุฒิของเราเนี่ยนะครับกพรับรองเป็นทางเป็นสาขาไหนนะฮะให้เราค้นหาเอกสารหน้าตาแบบนี้ให้เจอนะครับแล้วก็เซฟภาพเก็บไว้นะเราจะได้รู้ว่าอันเนี้ยวุฒิเรานะครับกพรับรองเป็นทางเป็นสาขาไหนบ้างนะครับอันนี้คือขั้นตอนแรกนะเช็ควุฒิตัวเองให้เรียบร้อยขั้นตอนต่อมาเมื่อเรารู้แล้วแหละว่าวุฒิเราได้ทางไหนสาขาไหนทีนี้เราสนใจตำแหน่งไหนนะครับตามภาพนี้นะเนี่ยตามเนี้ยนี่นะฮะ นะครับคร่าวๆคร่าวๆตามนี้นะครับเราก็ค้นอีกครับค้นอีกรอบนึงก็คือไปค้นแล้วก็ค้นว่ามาตรฐานกำหนดตำแหน่งท้องถิ่นนะครับกรณีคนจะสอบท้องถิ่นนะมันจะมีเว็บไซต์ต่างๆที่มีข้อมูลเกี่ยวกับมาตรฐานตำแหน่งท้องถิ่นเนี่ยเยอะมากนะผมยกตัวอย่างเว็บนี้แล้วกันนะครับหน้าตาประมาณนี้จิ้มจึงเข้าไปนะก็จะเจอว่ามันจะเป็นการลงข้อมูลว่ามาตรฐานกำหนดตำแหน่งท้องถิ่นเนี่ยมีตำแหน่งไหนบ้างนะครับเราก็เลือกเอาเลยครับทีนี้ว่าเราสนใจตำแหน่งไหน นะครับสมมติว่าเราสนใจตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปตำแหน่งนักทะเบียนและบัตรอะไรเงี้ยแล้วแต่เราสนใจนะ นะครับเราก็คลิกเข้าไปสักหนึ่งตำแหน่งไปดูก่อนว่าตำแหน่งนี้วุฒิเราได้ไหมวิธีการนะครับก็คือเราก็คลิกเข้าไปดูมาตรฐานตำแหน่งนะครับข้อมูลมันอยู่ประมาณหน้าที่3นะครับมันจะบอกว่า วุฒิไหนบ้างที่สามารถสอบได้ส่วนมากถ้าเป็นนักวิชาการก็จะเป็นวุฒิป.ตรี ป.โท ป.เอกแต่ถ้าเป็นนักวิชาการเนี่ยเขาจะใช้วุฒิป.ตรีสมัครสอบนะครับเราก็เปิดดูไล่ดูเปรียบเทียบกันไปนะครับไล่ดูแล้วก็เปรียบเทียบกันไปว่าตำแหน่งที่เราสนใจกับวุฒิที่เรามีได้หรือไม่ได้ นะครับแบบนี้ถึงจะถือว่าเราพยายามหาข้อมูลแต่ถ้าเกิดว่าทักมาหาผมนะครับอาจารย์ดูให้หน่อยนั่นนี่ว่าผมขออนุญาตจริงว่าผม ไม่ได้จริงๆนะผมทำให้ทุกคนไม่ได้จริงๆนะเพราะมันเยอะมากโอเคนะวิธีการตรวจสอบวุฒิง่ายๆแล้วก็เทียบกับตำแหน่งก็มีประมาณนี้นะครับและก็กรณีที่3ครับถ้าคนจะสอบนักวิชาการศึกษานะฮะ นักวิชาการศึกษาเนี่ยนะครับมาตรฐานตำแหน่งเขาบอกว่า วุฒิที่นะครับวุฒิที่ได้รับรองให้สามารถสอบบรรจุเป็นครูได้ นะครับถามว่าครูเนี่ย องค์กรกลางบริหารงานบุคคลของครูคือใครครับคือกคศครับผมนะครับกคศก็จะมีเว็บของเขาเหมือนกันก็จะมีการรับรองทีนี้ผมก็แนะนำว่าให้คุณค้นหาเว็บของกคศเหมือนกันครับพิมพ์เลยครับตรวจสอบวุฒิกคศนะครับตามนี้เลยนี่ตามนี้เลย นะฮะมันก็จะขึ้น 1 เว็บขึ้นมา เราก็เอาข้อมูลการศึกษาของเราไปกรอกครับปุ๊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 บให้มันได้เอกสารที่เป็นการรับรองของเรามา ว่ากคศได้รับรองวุฒิของเรานะ สามารถที่จะสอบเป็นครูได้นะครับ เราก็เอาแคปภาพตรงนั้นไว้นะครับ บันทึกภาพตรงนั้นไว้ แล้วก็เนี่ยเราสบายใจละว่าวุฒิเราสาขาเราที่เราเรียนมาเนี่ยกคศรับรองนะ อันเนี้ยสอบตำแหน่งนักวิชาการศึกษาได้อย่างแน่นอน นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนมากเนี่ยคนจะถามกันเยอะแล้วซึ่งผมตอบไม่หมดต้องขออภัยจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าหาแล้วดูแล้วไม่มั่นใจนะครับ ผมยินดีตอบ นะครับ inbox มาเลยทักมาเลยอาจารย์ขาหนูดูแล้วพี่ขาหนูดูแล้วเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้สนใจจะสอบตำแหน่งนี้ไม่ทราบว่าได้หรือไม่ได้ นะผมก็จะได้ช่วยดูมันก็จะได้ช่วยทุ่นแรงผมไปอีกแบบใหญ่เลยอะนะผมก็จะได้ตัดสินใจช่วยได้ง่ายขึ้นดีกว่าว่าผมจะไปหาข้อมูลให้พวกเรานะครับเป็นรายคนซึ่งผมทำไม่ได้จริงๆนะ พวกเราอะเรียนจบมานะครับ เรารู้แล้วแหละว่าสาขาอะไรเราเอกอะไรนะครับ ไปตรวจสอบวุฒิให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปดูข้อมูลมา ถ้าไม่มั่นใจทักมาหาผม ผมยินดีช่วยตอบ ผมยินดีช่วยที่จะชี้แจงให้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้ผมหาให้เลยเนี่ย อันนี้ผมทำไม่ได้จริงๆนะต้องขออภัยจริงๆนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ใครมีอะไรเม้นไว้นะครับ แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ